นวนิยาย สิ่งบันเทิงที่สร้างความเพลิดเพลินให้แก่ผู้คน นอกเหนือจากการดูงานศิลปะ การฟังเพลง หรือชมละคร การแสดง โดยเป็นความบันเทิงในรูปแบบตัวอักษรที่กลั่นกรองออกมาจากจินตนาการของผู้แต่ง มาสู่ผู้อ่าน ให้นึกภาพตามเรื่องราวที่ได้รจนา รูปแบบวรรณกรรมประเภทนวนิยายเริ่มเข้ามาสู่ไทยในช่วงรัชกาลที่ ห้า โดยรับเอาขนบการเขียนแบบร้อยแก้วตามแบบตะวันตกผ่านงานวรรณกรรมแปล แล้วจึงมีการนำมาดัดแปลงตามแบบฉบับของไทย ซึ่งดูได้จากนวนิยายเรื่องแรกของไทย เรื่องความไม่พยาบาท เป็นผลงานการประพันธ์ของครูเหลี่ยม หรือหลวงวิลาศปริวัติ ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายของมารีคอเลลลี่ เรื่องเวนเดตตา หรือในชื่อไทยที่นำมาแปลคือความพยาบาท โดยพระยาสุรินทราชา นกยูงวิเศษกุล เจ้าของนามปากกาแม่วันทั้งยังเป็นนวนิยายแปลเรื่องแรกของไทย ก่อนที่รูปแบบงานประพันธ์ดังกล่าวจะกลายเป็นที่แพร่หลายในสังคม และกลายเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมการพิมพ์ นวนิยายจึงนับว่าเป็นกระจกสะท้อนความคิดและค่านิยมทางสังคม ผ่านสำนวนภาษาที่ถ่ายทอดแนวคิดและการมองโลกของผู้เขียนในแต่ละยุคสมัย มาแซลบารัง อดีตนักข่าวฝรั่งเศสที่ได้คลุกคลีอยู่ในไทยมาเกือบครึ่งชีวิต และเป็นนักแปลวรรณกรรมที่นำเอาวรรณกรรมไทยไปแปลเป็นภาษาต่างประเทศ อย่างเช่นนวนิยายเรื่องเงาสีขาวและเรื่องสั้นอสรพิษของแดนอรัญแสงทอง จนเป็นที่นิยมในฝรั่งเศส ทั้งยังทำให้แดนอรัญได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเชอวาลีเย่ด้านศิลปะและอักษรจากรัฐบาลฝรั่งเศส มาแซลนั้นมีบทบาททำให้วรรณกรรมไทยได้ออกสู่ตลาดโลก อีกทั้งยังเป็นผู้ที่จัดอันดับนวนิยายไทยทั้ง ยี่สิบ เรื่องที่ดีที่สุดโดยวัดจากกลวิธีการใช้ภาษาของผู้แต่ง และการสะท้อนบริบททางสังคม ซึ่งเป็นการจัดอันดับตามปีที่พิมพ์ และในวันนี้ Abdulthaitube จะขอยกเอานวนิยายไทยที่มาแซลจัดอันดับบางเรื่องมาเล่าให้ฟัง กับ สี่ นวนิยายไทยที่ยอดเยี่ยมในสายตาของชาวต่างชาติ หนึ่ง ละครแห่งชีวิต Circus of Life ละครแห่งชีวิตเป็นผลงานการประพันธ์ของหม่อมเจ้าอากาศดำเกิงรพีพัฒน์ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นงานเขียนที่สะท้อนเรื่องราวชีวิตส่วนพระองค์ สะท้อนให้เห็นสังคมเก่าของสยามประเทศ ปะทะสังคมใหม่ในประเทศแถบยุโรป อีกทั้งยังเป็นนวนิยายยุคแรกๆที่แต่งโดยคนไทยโดยในตัวเนื้อหานวนิยายนั้นบอกเล่าเรื่องราวชีวิตผ่านตัวละครเอกอย่างวิสูตรสุภลักษณ์ณอยุธยาที่ชีวิตครอบครัวเต็มไปด้วยความขัดแย้ง โดยเฉพาะพ่อที่ดูจะไม่สนใจใยดีวิสูตรมากนัก อีกทั้งเพื่อนสนิทของเขาก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่เมืองนอก และหญิงสาวที่เขามีใจก็ตีจากไปคบกับร้อยโทหนุ่มนักเรียนนอก ทำให้วิสูตรตัดสินใจเดินทางไปต่างประเทศเพื่อแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตช่วงแรกเมื่อไปถึงอังกฤษเขาก็ได้ทำงานเป็นนักหนังสือพิมพ์จากคำชักชวนของสาวนักหนังสือพิมพ์ชาวอังกฤษอิตาเลียนชีวิตนักหนังสือพิมพ์ที่กำลังรุ่งกลับต้องมาชะงักจากการประสบอุบัติเหตุจนต้องเลิกอาชีพหนังสือพิมพ์กระนั้นวิสูตรก็เดินทางเสี่ยงโชคไปยังอเมริกาตามทุนเล่าเรียนหลวงที่เขาได้รับที่มหาวิทยาลัยจอร์จแต่ก็ยังเรียนไม่จบเพราะเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพที่เป็นผลมาจากอุบัติเหตุทำให้เขาจำต้องเดินทางกลับประเทศโดยการโดยสารทางเรือที่แล่นผ่านประเทศญี่ปุ่นจีนจนมาถึงประเทศไทยก่อนที่เขาจะไปอยู่ที่บ้านเดิมของพ่อพร้อมกับพี่น้องในบ้านอย่างปกติสุขบทเรียนจากต่างแดนที่วิสูตรไปอยู่ถึงหกปีได้สอนให้เขารู้จักตัวเองเพื่อนร่วมโลกและการปรับตัวให้เข้ากับสังคม สอง ข้างหลังภาพ Behind the Picture ข้างหลังภาพเป็นผลงานการประพันธ์ของกุหลาบสายประดิษฐ์เจ้าของนามปากกาศรีบุรพาที่พิมพ์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงหลังจากที่สังคมไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองสี่เจ็ดห้า โดยนิยายดังกล่าวเปรียบเสมือนภาพแทนความสัมพันธ์ระหว่างคณะราษฎรที่ยังอ่อนต่อโลกกับกลุ่มชนชั้นปกครองในอดีตที่ค่อยๆเสื่อมถอยบอกเล่าเรื่องราวของนพพรหนุ่มชาวไทยที่ได้มาศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นและได้พบกับหม่อมราชวงศ์กีรติภรรยาสาวของพระยาอธิการบดีซึ่งทั้งคู่ได้มาฮันนีมูนที่ประเทศญี่ปุ่นโดยพระยาอธิการบดีผู้เป็นเพื่อนพ่อของนพพรไหว้วานให้นพพรเป็นผู้นำเที่ยวในช่วงที่ท่านเจ้าคุณไปทำธุระอีกทั้งตนเองก็อายุเยอะกลัวจะทำให้ภรรยาสาวนั้นไม่สนุกกับการมาเที่ยวเมื่อชายหนุ่มผู้อ่อนต่อโลกได้อยู่ด้วยกันกับหญิงผู้สูงศักดิ์จากความสนิทสนมก็ค่อยๆก่อเกิดเป็นความรักต่างวัยท่ามกลางภูมิประเทศที่งดงามของญี่ปุ่นหนึ่งในนั้นคือมิตาเกะสถานที่อันเป็นความทรงจำระหว่างนพพรกับคุณหญิงกิรติก่อนที่ทั้งคุณหญิงและท่านเจ้าคุณจะเดินทางกลับไทยเวลาล่วงเลยผ่านไปหกปีนพพรได้กลับมาที่ไทยเพื่อมาสานต่อกิจการทางบ้านด้านคุณหญิงกิรติหลังเจ้าคุณอธิการบดีเสียชีวิตก็ใช้ชีวิตอยู่เป็นม่ายอย่างสงบสุขพอเมื่อทั้งคู่ได้กลับมาพบกันความรู้สึกของนพพรที่มีต่อคุณหญิงกิรติจากความรักที่เคยมีแปลสถานะเหมือนได้พบกับพี่สาวที่แสนดีคนหนึ่งอีกทั้งนพพรก็ได้แต่งงานกับคู่มั่นที่ทางครอบครัวหาไว้ให้ก่อนที่เขาจะไปศึกษาต่อที่ญี่ปุ่นสองเดือนต่อมาหลังงานแต่งนพพรที่ทราบข่าวการป่วยของคุณหญิงกิรติก็รีบไปเยี่ยมที่บ้านพอไปถึงอดีตหญิงคนที่ชายหนุ่มเคยรักได้มอบภาพวาดที่เธอวาดขึ้นอันเป็นภาพมิตาเกะสถานที่ที่ทั้งสองได้เคยมีความสุขด้วยกันก่อนที่เธอจะสิ้นใจในอีกเจ็ดวันพร้อมกับประโยคทิ้งท้ายที่แสนตราตรึงผู้อ่าน สาม ผู้ดี Noblesse Oblige ผู้ดีหนึ่งในนวนิยายชิ้นเอกจากปลายปากกาของหม่อมหลวงบุปผานิมมานเหมิน เจ้าของนามปากกาดอกไม้สด เขียนขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งอยู่ในช่วงยุคสมัยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางชนชั้นในสังคม นวนิยายเรื่องผู้ดีนั้นเป็นการสะท้อนนิยามความเป็นผู้ดีที่มาจากเนื้อหา หาใช่ฐานะชาติตระกูล ซึ่งเป็นเพียงแค่เปลือกนอกไม่ โดยนิยายเล่าถึงวิมลหญิงสาวผู้เกิดมาเพียบพร้อมในตระกูลผู้ดีมีฐานะและเป็นที่รักของพระยาอมรรัตนราชสุพิชาผู้เป็นบิดาอีกทั้งเธอยังได้รับการอบรมเลี้ยงอย่างดีจากคุณแสมารดาเลี้ยงที่รักและเมตตาเธอชีวิตของวิมลนั้นดูน่าอิจฉาในสายตาของสุดใจหญิงสาวซึ่งเป็นญาติของเธอกระทั่งวันหนึ่งบิดาของวิมลได้เสียชีวิตลงโดยที่ไม่ได้ทิ้งทรัพย์สินใดๆให้กับเธอนอกจากตึกหลังที่เธออาศัยแถมยังทิ้งให้หญิงสาวต้องเผชิญกับภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องส่งเสียพี่ชายที่กำลังเรียนอยู่ที่ต่างประเทศไหนจะชีวิตของน้องๆและบรรดาคนรับใช้ภายในบ้านมันจึงทำให้เธอต้องย้ายตัวเองมาอยู่ในบ้านคนใช้พร้อมกับเปิดให้เช่าตึกที่เธอเคยอยู่เพื่อนำเงินมาจุนเจือและส่งเสียพี่ชายของเธอโดยที่ตัวเธอยังคงยึดมั่นและปฏิบัติตนตามคำสอนผู้ดีที่คุณแสมักจะคอยเขียนจดหมายให้คำปรึกษาแก่เธอเสมอ แม้ว่าฐานะของเธอจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือเธอก็ยังคงมีความสุขกับงานที่เธอทำค่าของคนที่แท้จริงอยู่ที่ตัวคนอยู่ที่ความประพฤติและการกระทำของบุคคลในที่สุดวิมลก็สามารถส่งเสียพี่ชายของเธอจนเรียนจบด้วยความมานะและความเสียสละความสุขส่วนตัวโดยที่ยังคงความเป็นผู้ดีไม่ได้มาจากทรัพย์สินเงินทองหรือชาติตระกูลแต่มาจากคำสั่งสอนที่เธอได้รับแล้วนำมาปรับใช้กับชีวิต สี่ หญิงคนชั่ว The Woman of Easy Virtue หญิงคนชั่วเป็นนวนิยายของกสุรางคนางซึ่งเป็นนามปากกาของกันหาเคียงสิริเจ้าของผลงานเรื่องบ้านทรายทองที่โด่งดังเขียนขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยเป็นการสะท้อนชีวิตของโสเภณีและเสียดสีชนชั้นทางสังคมที่มองคุณค่าของคนแค่เพียงเปลือกนอกมากกว่าจิตใจภายในผ่านตัวละครนามว่ารื่นหญิงสาวลูกชาวนาผู้ยากจนที่หลงคารมชายหนุ่มจากกรุงเทพจนหนีตามไปอยู่ด้วยกันในกรุงเทพก่อนที่เธอจะมารู้ตัวว่าถูกหลอกให้มาเป็นโสเภณีขายบริการก็สายไปเสียแล้วรื่นจำใจทำงานที่สังคมตราหน้าว่าต่ำทรามชั่วช้าจนเธอได้พบกับวิทย์ชายหนุ่มผู้มากพร้อมด้วยหน้าตาฐานะและเป็นคนที่ทำให้เธอได้รู้จักคำว่ารักอีกครั้งแม้ว่าทั้งคู่จะมีใจที่ตรงกันวาดหวังว่าจะได้อยู่เคียงคู่ฉันสามีภรรยาแต่รื่นก็ตระหนักดีว่าเธอนั้นไม่คู่ควรกับวิทย์เนื่องจากอาชีพที่เธอทำกระนั้นเธอก็ยังคงรักและภักดีต่อชายหนุ่มที่เธอรักกระทั่งวันหนึ่งรื่นก็ได้ตั้งท้องกับวิทย์แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้บอกชายหนุ่มก็ได้หายจากเธอไป จึงทำให้เธอต้องหนีออกจากซ่องโดยได้รับความช่วยเหลือจากสมรเพื่อนโสเภณีที่ทำงานด้วยกันรื่นไปทำงานเป็นคนรับใช้ในบ้านเศรษฐีได้ไม่นานก็ต้องออกมาทำงานเป็นคนใช้ในซ่องแห่งหนึ่งจนเธอคลอดลูกสาวออกมา รื่นและสมรจึงตัดสินใจเช่าบ้านอยู่โดยที่สมรยังคงทำงานเป็นโสเภณีเพื่อเลี้ยงดูรื่นและลูกที่เพิ่งเกิดจนเธอล้มป่วยและเสียชีวิตลงทำให้รื่นต้องหันกลับไปทำอาชีพโดยนำลูกสาวไปฝากให้สองสามีภรรยาข้างห้องเลี้ยงดูยิ่งนับวันร่างกายรื่นก็ยิ่งทรุดโทรมลงแต่เธอก็จำทนหาเงินเพื่อมาเลี้ยงดูลูกน้อยของเธอให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะหาได้และแล้วโชคชะตาก็ได้นำพาให้เธอได้เจอกับวิทย์ชายหนุ่มที่เธอรักแต่การเจอกันในครั้งนี้ทำให้รื่นรู้ว่าวิทย์นั้นได้แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วเธอจึงได้ตัดสินใจบอกความจริงเรื่องลูกของเธอกับวิทย์ชายหนุ่มไม่ได้ทราบเรื่องเขาจึงตกลงที่จะรับลูกของเขากับรื่นไปเลี้ยงตามความต้องการของอดีตสาวคนรักเมื่อมาถึงวันที่วิทย์มารับลูกไปชีวิตของรื่นก็ได้ดับลงจากโรคภัยที่รุมเร้าพร้อมกับน้ำตาแห่งความดีใจที่มีต่อวิทย์และลูกสาวตัวน้อยของเธอ